โยสวัสดีครับทีมดอนฮวนนะครับวันนี้ DonjuanReturn Podcast นะครับก็มาถึง EP ที่39นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับก็ทำไมเราถึงใส่เสื้อสีเดียวกันเนี่ย
ไว้ทุกข์ครับ
<laughs> ไม่มีใครตายครับ
ก็
ไม่มีใครตายครับ
ให้แด่แบบตัวเองในอดีต
ไม่แต่สีดำเนี่ยมันพี่ชอบนะ
<laughs> อืม
ชอบมันพี่คิดว่ามันเป็นสีที่แบบสุขุมนะมันดูแบบเหมือนแบบสุขุมอะไม่ผีผาม
อืม บางคนก็ให้ความรู้สึกว่าสีดำคือเป็นสีของสัญลักษณ์ของแบดบอย
อ่ะก็เป็นไปได้
อืม
ความเข้มความเท่
ใช่มันดูแบดมันดูแมนกว่านะสีดำอ่ะใช่
นะครับ ใช่ไหม ก็เดี๋ยว
อ่า
ประเด็น topic วันนี้นะครับก็คือ topic ที่เราจะพูดถึงว่า เพื่อนแบบไหนที่เราไม่ควรที่จะคบ ถ้าเราอยากที่จะจีบสาวเก่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เฉพาะจีบสาวหรอก
อืม
มันก็เป็นในชีวิตด้วยเพื่อนแบบไหนที่เราไม่ควรคบ
อืม
นะครับที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันไม่ดีนะครับเราต้องห่างๆคนพวกนี้เอาไว้
อืม
นะครับเรามาเข้า topic กันนะครับ
plus ผม
ครับผู้ชายอย่างแรกก็คือ ผู้ชายที่เป็น blue pill ผู้
โอเค get
เข้าใจไหม
get
ผู้ชายที่คิดว่า เราที่จะต้องใช้ความดีนำ ในการรักผู้หญิงต้องพิสูจน์ตัวเองให้ผู้หญิงถ้าเรายังไม่พิสูจน์ตัวเองให้ผู้หญิงเห็นเนี่ยว่าเรารักเขามากที่สุดเนี่ย
อืม
เขาก็จะไม่ชอบเรา นะครับไอ้ผู้ชายพวกนี้ก็คือ
อืม
สิ่งที่พี่ เรียกว่า miseducate ก็คือเขาได้รับ input มาผิดๆเขาได้รับข้อมูลมาผิดๆว่าผู้หญิงเป็นแบบนี้
อืม get
นะครับก็คือรักด้วยความอ่อนแอ
อืม
เวลาที่ผู้ชายไอ้บูพิวเนี่ยนะ
อืม
มันมีความรักขึ้นมามันชอบผู้หญิงเนี่ยมันจะทำให้มันอ่อนแอไปหมด
อืม
แต่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นยังไง
มันควรจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาพูดครับ
ใช่ครับเพราะว่า ความรักที่ดีของผู้ชายพี่บอกงี้นะความรักที่ดีของผู้ชายก็คือ เมื่อเรารักผู้หญิงคนใดคนหนึ่ง
อืม
มันจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น
อ่า
มันจะทำให้เราอยากที่จะพัฒนาตัวเองอยากที่จะปกป้องผู้หญิงคนนั้นได้อยากที่จะจูงมือผู้หญิงไปพบกับชีวิตที่ดีขึ้น
อื
นั่นคือความรักสำหรับผู้ชาย
ม
แต่พี่บอกอย่างนี้ ผู้หญิงเขารักแบบอ่อนแอได้
อืม
เพราะเขาเป็นผู้หญิงเข้าใจป่ะ
อ่าใช่
<laughs> แต่เราน่ะผู้ชายน่ะถูกสอนมาให้รักแบบอ่อนแออย่างเงี้ย เราทำแบบนั้นไม่ได้ถึงแม้ว่าสังคมจะสอนเรามาแบบนั้น
อืม
เข้าใจป่ะเพราะเราเป็นผู้ชายธรรมชาติของเราอ่ะมันต้องสู้กับชีวิตด้วยความเข้มแข็งครับ
ใช่นี่เราต้องเป็นสีนี้เป็นสีดำแล้วผู้หญิงเป็นสีขาว อ่า
ใช่ ไม่ใช่ว่าพอเจอผู้หญิงแล้วอ่อนแอไปหมดโอ้ เธอคือรักแท้ของฉันฉันขาดเธอไม่ได้ฉันขาดเธอจะขาดใจตาย เย้
<laughs> เฮียเอ้ยเดี๋ยวนะอันหลังนี่อารมณ์ล้วนๆด้วย
เห็นแบบ ล้วนๆคือ ทุกวันนี้นะพี่บอกจริงว่า เวลาพี่เจอไอ้สิ่งที่มันเป็น blue pill หรือผู้ชายมาพูด concept blue pill ให้พี่ฟังเรื่องความรักเนี่ยนะ
อืม
พี่อยากจะตบกระบาลมันสัก3 ที
<laughs>
เพราะมันไม่ได้ผล คือเข้าใจไหมว่าผู้หญิงเป็น hypergamy
อืม
hypergamy ก็คือผู้หญิงเอาผู้ชายที่สถานะสูงกว่าตัวเอง
ใช่
เขาไม่ได้เอาผู้ชายคนที่อยู่ต่ำกว่าเขา
อืม
เคยเห็นดาราผู้หญิงสวยๆไหมเคยเห็นไหม
อืม
เคยมีไหมข่าวดาราผู้หญิงสวยๆแต่งงานกับหนุ่มออฟฟิศเงินเดือน 20,000 มีป่ะเกิดมาเคยเจอไหม
อืม
ดาราผู้หญิงสวยๆที่เขามี option เยอะๆเนี่ย แต่งงานกับผู้ชายธรรมดาธรรมดาเงินเดือน 20,000 เคยเจอไหมไม่มี
อืม
ก็มีแต่แบบแต่งกับใครไฮโซ นักธุรกิจ
เข้าใจ
ระดับหมื่นล้านพันล้านเป็นอย่างนี้ครับเขาเอาผู้ชายคนที่สถานะสูงกว่าเขาครับ
อืม อืม
มีแค่นี้อันนี้พี่พูดถึงผู้หญิงสวยๆโดยรวมนะ
อืม
บางคนมาแบบแย้งว่าเฮ้ยพี่ตุลจะเหมารวมอย่างนั้นไม่ได้หรอกมันไม่เป็นทุกเคสแน่นอนมันไม่ได้เป็นทุกเคสอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่
มันไม่ 100%ใช่
มันคือ general truth คือส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้น
อ่า
มันไม่ได้เป็น absolute truth ที่มันจะเป็นแบบนั้นทุกเคสไม่ใช่
มันไม่ใช่แบบขาวก็ขาวหมดดำดำหมด no ไม่ใช่แบบนั้น
no แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าธรรมชาติผู้หญิงเป็น hypergamy นะครับก็คือนั่นแหละคือผู้ชายคนที่เรา
อืม
ไม่ควรที่จะคบด้วยก็คือไอ้พวกที่มี concept ของ blue pill
get เลยคือเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมเคยอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้นก็ถามรุ่นพี่พี่ทำไมพี่จีบสาวง่ายจังโดยเราลืมมอง
get ไหม อืม
SMV ข้ออื่นของเขาไปเขามีข้ออื่นโดดเด่นเขาถึงได้ทำตรงนั้นได้รู้ไหมเขาเป็นอะไร
อืม อืม เป็นยังไง
เขาเป็นเจ้าของโรงเรียน เขาเป็นลูกเจ้าของโรงเรียนคือรวยมาก
ก็คือ มีตังค์อ่ะ
และหน้าตาดีด้วยเขาเลยได้แต่เขาอะสอนในวิธีที่แบบว่าโอเค
อืม
แบบอาจจะแบบเออต้องแบบว่าพูดเหมือนอะไรอะมีความแบบวิธีการแบบบูพิวอะ
อืม
อ่ะนั่นเป็นเพราะเขา SMV คือโจทย์เขาคนละอย่างกับเราเราไปทำแบบเขาไม่ได้
ไม่เหมือนกันผู้ชาย
อ่า
SMV สูงเนี่ยมันจะสามารถทำให้เขามี concept ของ blue pill ได้นิดหน่อย
อืม
ซึ่งมันก็จะทำให้ผู้หญิงยอมทนกับความ blue pill นั้นแต่ถ้าผู้ชาย SMV ต่ำเนี่ยแล้วไป blue pill ใส่ผู้หญิงเนี่ยจ
จบ
บทันที
เราทำแบบเขาไม่ได้อ่าตอนนั้นเราไม่รู้
ใช่ครับ ถ้าใครไลน์มาครับ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะรอสักครู่
<laughs> โอเค
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ
รู้กัน
โอเค ก็นั่นแหละคือข้อหนึ่งนะครับก็คือผู้ชายที่แม่งเป็น blue pill อย่าไปคบ
<laughs> อ่า
นะครับ แต่ว่ามันก็ยากนิดนึงเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่เป็น blue pill ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็เลือกคบให้ดีนะครับว่า
โห ยากมาก
จะคบกับใครนะครับมาถึงข้อ2ในเมื่อเราไม่คบกับผู้ชาย blue pill แล้วข้อ2ก็คือ อย่าไปอยู่ใกล้ๆผู้ชายที่เป็น black pill <laughs> เข้าใจป่ะ Black Pill เราก็ไม่ควรที่จะยุ่งด้วยนะเพราะว่า Black Pill เนี่ยมันมองสุดโต่งอีกข้างหนึ่งก็คือในเมื่อ Blue Pill ใช่ไหม
อืม
โลกแม่งสวยงาม
อืม
ทุกคนมีความรัก
หวานแหวว
หวานแหววแบบการ์ตูนดิสนีย์เจ้าหญิงเจ้าชายอยู่ด้วยกันตลอดกาลแต่โลก Black Pill แม่ง dark
อืม
แม่งหดหู่ก็คือว่ากูไม่หล่อ กูไม่หล่อทำให้กูจีบหญิงไม่ได้
กูไม่รวย
ไม่แค่ไม่หล่ออย่างเดียว
อ่าอ่าอ่า
แค่ไม่หล่อก่อนก็คือ Black Pill เขาบอก7อย่างใช่ไหมจำได้ไหม7อย่างก็คือ
ก็
มีอะไรบ้างเตี้ย
สูงเตี้ย
น่าเกลียด
น่าเกลียดผิว
หัวล้าน
อ่า
แล้วก็รูปร่างไม่ดี
อืมคือภายนอกทั้งหมดเลย
ภายนอกทั้งหมดขนาดเล็ก
อ่า อ๋อ
แก่
อืม
แล้วก็เชื้อชาติ ซึ่งมันเกี่ยวกับยีนหมดทุกอย่างเห็นไหมไอ้
อืม
Black Pill บอกว่าที่กูจีบหญิงไม่ได้เพราะยีนกูไม่ดี Black Pill มันบอกอย่างนี้แล้วมันสะสมความแค้นอยู่ในใจ
คือ black pill จะเน้นไปที่ของยีนใช่ไหมจะไม่เน้นไปที่ของความรวยหรือสถานะข้ออื่น
มันบอกอย่างนี้ Black Pill มันบอกว่าถึงแม้คุณจะรวย แต่ ถ้าคุณน่าเกลียด ผู้หญิงก็จะไม่รักคุณอย่างจริงใจผู้หญิงก็จะรักแค่เงินของคุณ
เหมือนเคสนั้นเลย
เข้าใจปะ เหมือนแค่ไหน
เหมือนเคสที่ EP ที่แล้วอ่ะ
เหมือนแค่ไหน
ที่บอกไปอ่ะที่บอกว่าขับ Lamborghini กินี่แล้วผู้หญิงก็คือผู้ชาย invest เยอะอ่ะ แต่ว่ามันจริงแค่ส่วนหนึ่งถ้าผู้ชายคนนั้นกลับหล่อขึ้นมา
ใช่ แต่คือเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับว่างั้น
ถั่วตบ <laughs> เศร้าเลย
โอ้โห
เศร้า
แล้วลงทุนไปเยอะแต่ว่าไอ้ผู้ชายคนหนึ่งไม่ต้องลงทุนเลยมันก็ได้ไปกิน
เยอะ ไม่เลย ถั่วต้ม
นะครับ
ถั่วต้ม
ก็นั่นแหละ Black Pill เนี่ยจะบอกว่าพันธุกรรม
แค่รอ
มันมีส่วนสำคัญที่จะทำให้คุณไม่ได้ผู้หญิง ซึ่งมันก็จริงส่วนหนึ่งถูกไหม
อืม ใช่มันจริงส่วนหนึ่ง
มันจริงส่วนหนึ่งเพราะว่า SMV ข้อ8ก็คือรูปร่างหน้าตา
อืม
ที่เราพูดกันนะครับแต่ว่าไอ้
อืม
Black Pill เนี่ยมันบอกว่าถึงแม้คุณจะมี พัฒนาตัวเองขึ้นมามากขึ้น
อืม
มีสถานะสูงขึ้นร่ำรวยมากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นผู้หญิงก็ไม่ชอบคุณอย่างจริงใจอยู่ดีเพราะว่ายีนของคุณเนี่ยเป็นตัวกำหนดความชอบผู้หญิง
อ
ซึ่งแม่งไม่จืริงมันไม่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเอง
ม
แล้วมันไม่ให้ทางออกว่าเราควรจะทำตัวยังไงด้วยนะ
อืม
ถ้าเราน่าเกลียดถ้าเรารูปร่างไม่ดีหุ่นไม่ดีผิวพรรณไม่ดีเนี่ย
คือ dark สัตว์อ่ะ
dark สัตว์
มันเกินไปอ่ะเราก็เห็น เชื่อว่า ทุกคนก็คงเคยเห็นคนที่หน้าตาไม่ดีแล้วได้ผู้หญิงสวย
ก็มีถูกไหม
อืม อืม ใครอ่ะ
เขาก็ยังอยู่ด้วยกันได้
ใช่
ถูกป่ะ
อืม
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นไอ้ผู้ชายที่มันเป็น black pill ที่มันพยายามจะมาบอกเราว่ามึงไม่หล่อมึงไม่ต้องจีบหญิงหรอกมึงหมดหวังเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมัน
อืม
นะครับเพราะมันจะทำให้ชีวิตเราตกต่ำก็จะทำให้เราหดหู่ตามมัน
อ่าจริงจริง
นะครับ นั่นก็คือข้อ2
แค่เราคุยยังเรายังกำลังจะดิ่งไป ไปเข้าใจอินแล้วล่ะ
เรา จะดิ่งนะเนี่ย
เรา inner แบบเรารู้สึกถึงได้เราสัมผัสถึงพลังอำนาจมืดได้เลย
โอเคนั่นคือข้อ2นะครับ black pill ข้อ3ก็คือ ผู้ชายที่ เสพติด การมองโลกในแง่ลบ
อืม
ไม่ได้หมายถึง black pill นะหมายถึงโดยทั่วๆไปผู้ชายเคยเจอไหมผู้ชายที่แม่ง มองโลกในแง่ลบตลอดพี่มีเพื่อนนะ
ไม่ เข้าใจ
พี่มีเพื่อนคนหนึ่งนะมันพูดแต่เรื่องลบๆทุกวันทุกวันมันเสพแต่สิ่งลบๆทุกวันแล้วมัน
toxic
ใช่ เวลาพี่คุยกับมันนะพี่รู้สึกว่าไอ้เหี้ยทำไมชีวิตมึงหมดหวังจังวะ
อื
ฮะ
ม
มึงเป็นอะไรนักหนา
อืมอืมอืม
มึงเสพแต่สิ่งลบๆเข้าไปในสมองเนี่ยมึงไม่คิดจะเสพสิ่งดีๆที่มีความสุข ในสมองมึงมั่งเหรอ
อืม เข้าใจ
พี่คุยกับมันนะพี่คุยกับมันได้ไม่เกิน5 นาทีพี่ก็บอกเออเดี๋ยวกูไปละก่อนไปก่อนนะโอเคพี่ก็วางสาย
อืม อืม
<laughs> เข้าใจป่ะคือ
เข้าใจ
แล้วเวลาพี่พูดอะไรดีๆนะ มันก็จะไม่รู้สึกดีตามพี่เว้ย เข้าใจป่ะเวลาพี่พูดถึงสิ่งดีๆที่แบบว่าทำให้มีความหวังอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็แบบอ๋อเหรอ ไม่หรอกมันไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆแม่งชีวิตแม่งลบอย่างงู้นอย่างนี้คือพูดง่ายๆมัน เวลามันพูดถึงเรื่อง negative เรื่องลบๆเนี่ยพลังงานมันเยอะมากมันจะพูดแบบมีพลังมากแต่เวลาพูดถึงสิ่งดีๆอ่ะมันไม่อิน
โหเขาใช้ชีวิต
แล้วชีวิตทุกวันเนี้ย มันก็ไม่มีความสุขนะ ก็คิดยังไงก็เป็นอย่างนั้นอ่ะเอางี้ดีกว่า พี่แทบจะไม่คบกับมันแล้วทุกวันเนี้ย
เหนื่อยเลยอะ
อะไรวะ
นี่ EP นี้จะเป็น EP ที่แบบแค่คิดก็แบบเห็นแล้วหดหู่ใจเลยอะ เข้าใจเลยอะ
เราสองคนอ่ะเราสองคนพูดแต่สิ่งที่มันบวกบวกกันถูกป่ะทุกวันเนี่ยเราส่งเสริมกันเวลาเราพูดบวกเฮ้ยผู้แม่งดีว่ะสิ่งนี้บวกแม่งเราก็บวกกันทั้งคู่
ใช่ อืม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 
แต่ถ้าพี่พูดกับมันอ่ะพี่จะหดหู่ทันที
คือเคยเจอนะคนประเภทเนี้ยไม่ว่าเฮียอะไรก็แปลมาเป็นแบบเรื่องลบได้หมด
ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องลบหมด
แม้ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องดีโอ้ยไม่หรอกเดี๋ยวก็ คือเขาคือพูดง่ายคือใจมึงโฟกัสกับเรื่องลบลบทุกในทุกเรื่องเห็นข้อลบของทุกเรื่องคือโฟกัสอะจริง
อืม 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 แล้วมันอ่ะพยายามจะเอาความรู้สึกมันอ่ะมาให้เรารู้สึกด้วยนะ
อืม
เข้าใจป่ะ มันพยายามบอกว่าสิ่งที่มันคิดเนี่ยถูกที่สุด
อ่าใช่
เรื่องเหี้ยๆเรื่องลบๆเนี่ยมันเป็นความจริงมึงต้องรู้สึกแบบกูมึงมีความสุขไม่ได้ มันพยายามจะให้เราคิดลบแบบมันด้วยนะ
จูนด่วนเลย
Very headache
จูน
very headache มีเอาไอเอฟเฟกต์หน่อยไหมฮะ
โอ้ อ่ะจัดไปพี่ขอสักดอก
เอฟเฟกต์ก็คือ เอาไหนดี
อืม
คนอย่างนี้นะครับก็ อย่าไปคบนะครับเพื่อนแบบนี้เราอยู่ห่างๆไว้ได้ก็ดีเพราะว่ามันจะดูดพลังงานเรา นะครับมันดูดพลังงานเราหมดนะครับทำให้เราไม่มีกำลังใจจะไปสู้กับชีวิตอะ
ใช่ เออเราจะออกไปทำอะไรสำเร็จไม่ได้เลยนะเอาจริงๆในการจีบสาวเราก็ควรที่จะมี
นะ เออ
energy ที่เป็นบวกนะเพราะเราต้อง
อืม
นำพาชีวิตตัวเองให้ได้ดีไม่งั้นเราจะไม่สามารถเป็นที่เป็นความหวังหรือเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของผู้หญิงคนไหนได้เลยเนี่ย
อืม อืม
อืม
อืมแต่ว่ามันชีวิตทุกวันเนี้ยมันก็มีแฟนนะแต่ว่าแฟนมันก็ไม่ได้ที่จะแบบ สวยอะไรเท่าไหร่
ลบเหมือนกันปะเป็นคนลักษณะเดียวกัน
อย่างนี้ดีกว่า พี่ก็ไม่ได้ว่าเป็นแฟนมันไม่ดีนะแต่ว่าคนลบๆมันก็ดึงดูดเข้าหากันอะ
เขาลบเหมือนกันใช่ไหม
ลบเหมือนกัน
อื
อืม
มอ่า
นะครับนั่นก็คือข้อ3นะครับพวกผู้ชายที่ มองแต่เรื่องในแง่ลบนะครับ
คือทางเลือกเขาก็จะน้อยกว่าด้วยนะ
ใช่
เพราะผู้หญิงก็ต้องการผู้ชายที่แบบพัฒนาขึ้นอ่ะ
ก็มึงเชื่อมั่นในสิ่งนั้นก็ไงมึงก็ได้ในสิ่งนั้น
อืม
มึงเชื่อมั่นว่าชีวิตมึงแย่มึงชีวิตมึงก็แย่อย่างนั้นนะ
เข้าใจ
มึงเชื่อยังไงก็ได้อย่างนั้นนะชีวิตเนี้ยคนเรามันมักจะเป็นไปในตามสิ่งที่เราคิด
อืม
ในสมองเรารู้สึกยังไงชีวิตเราก็มักจะไปในทิศทางนั้น นะครับ
อืม
โอเคส่วนข้อ4ก็คือใกล้เคียงกับเมื่อกี้นะ
อืม
ก็คือพวกที่มันมีข้อแก้ตัวเยอะ
โอเคข้ออ้าง
นะป่ะ ข้ออ้างเยอะอย่าไปคบ เช่นยังไงรู้ไหมแต่ก่อน พี่ก็มีคนรู้จักนี่แหละไปเดินด้วยกันแล้วก็เจอสาวตามห้างพี่ว่าเอ้ยจีบดีจีบดีน่ารักดีสวยดีเอ้ยเข้าไปคุยเลย
อืม อืม
เฮ้ยไม่หรอกไม่ นี่กูยังไม่พร้อมว่ะ เฮ้ยวันนี้แต่งตัวไม่ดี
อ่า
เอ้ยวันนี้ทรงผมมันหน้าไม่ค่อยดีวันนี้เดี๋ยวดูจังหวะก่อนดูจังหวะ
อุ้ยสิวขึ้นสิวขึ้น
คือมึงอ้างในทุกเรื่องอ่ะ มีข้อแก้ตัวหมดอ่ะ
อืม
นึกออกป่ะมัน แล้ว ไอ้พวกนี้นะ เวลาพี่บอกให้มันทำอะไรประมาณว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตคอร์สออนไลน์กันใช่ไหม
อ่า
ก็แบบใครมีความสามารถด้านไหนเขาจะเปิดคอร์สด้านนั้น
อืม
ถูกไหมความสามารถด้านดนตรีด้านกีฬาอย่างเราก็สอนจีบสาวถูกไหมสอนศาสตร์
อืม
attraction นะครับเรามีความรู้ด้านนี้
อืม
มันอะมีความรู้ด้านพวกแบบ พวกถ่ายรูปพวกอะไรเงี้ยนี่บอกมึงก็เปิดคอร์สดิ เปิดคอร์สสอนถ่ายรูปดิดีกว่าอยู่เฉยๆ นะอย่างน้อยๆมันอาจจะเป็นแบบ income อีกด้านนึง
อืม
มีเงินเข้ามาอีกด้านนึงก็ได้นั่นบอก กูไม่เก่งว่ะกู ไม่เก่งกูสู้เขาไม่ได้คือแบบ มันอ้างเยอะแบบประมาณว่าโอ้มันก็ต้องใช้เงินด้วยในการนู่นนี่คือทุกอย่างแม่งยากไปหมดสำหรับมันในชีวิตมันยากไปหมดเลย
พอๆกับคนลบ toxic เลยเนาะ แล้วคนประเภทเนี้ยคือส่วนใหญ่ก็คือจะแบบเขาก็จะทำคือเหมือนยังไงอะมันก็จะไม่พัฒนาเขาจะไม่ลงมือทำในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เขาคิดได้เลยอะ
แล้ว คิดดูนะสมมติ
ส่วนใหญ่นะ
เทียบกับอีลอน มัสก์ สมมติเทียบกับอีลอน มัสก์นะอีลอน มัสก์มันประดิษฐ์ ยานอวกาศที่จะไปดาวอังคาร
อืม
จะไปสร้างอารยธรรมของมนุษย์ที่ดาวอังคาร อีลอน มัสก์มันคิดไหมว่าโอ้ยากว่ะไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอก
อืมอืมอืมใช่
อีลอน มัสก์คิดงี้เหรอ
no
เขาไม่ได้คิดอย่างนี้เขาคิดว่าเฮ้ย มันต้องมีทางเนาะ
ใช่
มันน่าจะมีหนทางเป็นไปได้
ในเชิงความหวัง
ในเชิงความหวังเพราะว่า เขาถึงได้ตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเขาถึงแบบว่าพยายามประดิษฐ์สิ่งต่างๆเพื่อย้ายคนจากโลกมนุษย์เนี่ย ไปอยู่ดาวอังคารให้ได้
อืม
เอางี้ถ้าทุกคนแม่งมีแต่ข้อแก้ตัวหมดชีวิตมนุษย์มันไม่พัฒนา ไปถึงไหนละถ้าทุกคนในโลกนี้มีข้อแก้ตัวกันหมด
เราคงไม่มีโทรศัพท์ใช้อะพี่เพราะเขาคงอ้างว่าก่อนที่จะสร้างโทรศัพท์มาได้หรือไม่มีเก้าอี้โอ๊ยสร้างทำไมเก้าอี้นั่งก้อนหินก็พอแล้วทิ่มตูดกันตายเลยตอนทุกวันเนี้ย
เออ อืม สมมุติว่าพี่น้องตระกูลไรท์รู้จักไหม
อ่า
ที่ประดิษฐ์เครื่องบิน
โหในหนังสือเลยนี่นะใครยังไม่มีไปซื้อนะครับ
พี่น้องตระกูลไรท์ประดิษฐ์เครื่องบินมาถ้าเขาคิดว่า เป็นไปไม่ได้หรอกเราไม่สามารถประดิษฐ์เครื่องบินได้ ทุกวันนี้ก็ยังเรายังอาจจะไม่มีเครื่องบิน นึกออกไหมยังอาจจะไม่มีคนคิดขึ้นมาได้ก็ได้
อืม อืมใช่
ถูกป่ะทุกอย่างมันเริ่มมาจากความเป็นไปได้ครับไม่ใช่ว่าเรามีข้อแก้ตัวข้ออ้างเยอะตลอด นะ
ความเชื่อน้องจำได้แม่นเลยบทแรกในหนังสือของพี่อ่ะจีบสาวอ่ะ
เออ ใช่ป่ะ อืม
เป็นทำให้รู้จักสองพี่น้องตระกูล
อ่า
ไลท์เลยก็หนังสือพี่เล่มนั้นอ่ะ
อ่า ใช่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 
อ่า
ก็คืออย่างนี้นะพี่จะบอกอย่างนี้ฝรั่งมันมีคำพูดอย่างนี้
<laughs>
มันมีคำพูดว่า the height of your accomplishment equals the deep of your conviction
อืม
ก็คือความสูงของความรู้สึกความสูงของความสำเร็จของคุณเนี่ย จะเท่ากับความเชื่อมั่นในจิตใจของคุณ พูดง่ายๆว่าคุณยิ่งเชื่อมั่น deep เท่าไหร่ลึกลงไปเท่าไหร่คุณความสำเร็จคุณก็จะสูงตามมากเท่านั้น
ดีคือเชื่อลึกลึกลึกซึ้งในใจของตัวเองเท่าไหร่ความสำเร็จคุณยิ่งมากเท่าความเชื่อที่ลึกซึ้งในตัวคุณเท่านั้น
อ่า ใช่ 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 ถ้าคุณเชื่อเยอะคุณก็สำเร็จเยอะคุณเชื่อน้อยคุณก็สำเร็จน้อยคุณไม่เชื่อคุณก็ไม่สำเร็จ มันมีแค่นี้ครับชีวิตมนุษย์
Good
มันแค่นี้จริงๆนะครับนั่นก็คือข้อ4คือพวกที่มีข้อแก้ตัวเยอะ
good อืม
ข้ออ้างเยอะครับส่วนข้อ5ข้อ5ก็ภูก็น่าจะเคยเจอ
อืม
ก็คือพวก frenemy ศัพท์ภาษาอังกฤษอีกแล้ว
Frenemy ภาษาอังกฤษวันละคำนะครับวันนี้
<laughs> frenemy แปลว่าอะไรไหม
อืม
คือศัตรูที่มาในคราบเพื่อน
อืม
เข้าใจป่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วมันเป็นศัตรูแต่มันเป็นเพื่อนกับเราได้ไงก็ไม่รู้แต่จริงๆแล้วมันเป็นศัตรูเหมือนแบบ หมาป่าที่สวมชุด
เป็น ฮูดเหรอ
แกะอยู่อะเข้าใจป่ะ
อ่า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 
คือมันไม่ได้หวังดีกับเราอะเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้หวังดีกับเราสมมุติว่ามันมี ไอคนที่มันจะชอบด้อยค่าเราอยู่เสมอเวลาเราอยู่ต่อหน้าผู้หญิง
อ๋อโอ้ยมึง
เคยไหม เคยไหม
มีแฟนแล้วไม่ใช่เหรออะไรงี้แบบพยายามแบบกดเราลงปะ
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ประมาณว่าแบบ ไอ้เหี้ยมึงเจ้าชู้ไม่ใช่เหรอมึงแบบสมมติเราอยู่กับผู้หญิงนะไปจีบผู้หญิงกันอยู่นะสมมติว่าไอ้มึงเจ้าชู้เนี่ยมึงจะจีบเขาได้ไงอย่าไปยุ่งกับมันนะอย่าไปยุ่งกับมัน
วันก่อนไม่ใช่คนนี้นี่
ก็คือมันแล้วมันไม่ได้แค่พูดเล่นๆนะ
อืมอืม
คือมันทำเหมือนพูดเล่น แต่มันเอาจริง มันด้อยค่าเราจริงแต่มันแฝงมาในมุกตลกของมัน
อืม อันนี้เข้าใจเลยมันค่อนข้างที่จะ
เข้าใจป่ะ
ไม่โอเคอ่ะ
คือ พี่กับภูเนี่ยนะเวลาไปจีบสาวที่เราไป
อืม อ่าอ่าอ่า
จำได้ไหมเราก็จะส่งเสริมซึ่งกันและกันเราก็จะบอกว่า
ในคลาส
ภูดีอย่างงู้นภูดีอย่างนี้เราส่งเสริมกันเราพูดถึงข้อดีของกันและกันให้ผู้หญิงฟัง
อืม อืม
ไม่ใช่ด้อยค่าเพื่อนตัวเอง
เข้าใจคือเราเป็นวิงกันอะ มันต้องส่งเสริมกัน
แล้ว ไอ้พวกด้อยค่าเนี่ยนะ รู้ไหมทำไมมันถึงด้อยค่า
อืม
มันอิจฉาก็อยู่
โอเค
เข้าใจปะ
ง่ายเลยจริงจริง
มันอิจฉาก็อยู่มันถึงด้อยค่า
อืม
ประมาณว่าเอ้ย มึงอ่ะไม่ดีหรอกอย่าไปยุ่งกับมันนะไม่ดีไม่ดี
คือในใจมันอะ
ในใจอ่ะมันอ่อน
มันอ่อนแล้วมันไม่เชื่อว่าได้ด้วยกับตัวมันเองด้วยคือปิดปมด้อยตัวเองแล้วก็ต้องการกดให้เอ้ยมึงต้องมาเป็นพวกกูถึงจะสบายใจ
อืม อืม ใช่ คือมันอ่ะกระจอกแล้วมันก็อยากให้เรากระจอกตามมัน
ไม่อยากให้ใครได้ดีกว่าพูดง่ายๆเป็นประมาณนั้น
ใช่มันก็คือ frenemy นะครับ
Frenemy นะครับ
frenemy ก็คือศัตรูที่มา ในคราบเพื่อน
อืม
<laughs> ศัตรูที่ทำเป็นเหมือนเพื่อน
น่ากลัวมากครับ
นะฮะ แล้วเดี๋ยวพี่สรุปนะ blue pill ใช่ไหมอย่าไปคบ black pill อย่าไปคบ
อืม
คนที่มี negative mindset มองโลกในแง่ลบอย่าไปคบพวกที่เขาแก้ตัวเยอะอย่าไปคบ
อืม
แล้วคนที่ชอบด้อยค่าเราก็อย่าไปคบ
อืม
แล้วอย่างเงี้ย มันก็จะมีคำถามว่าพี่ครับนั่นมันคือคนส่วนใหญ่ของสังคมเลยนะที่มันเป็นอย่างไง
อีกนิดเดียวก็ไปดื่ม Black Label นั่งอยู่คนเดียวในห้องแล้วอารมณ์นั้น
เพราะงั้นผมไม่มีเพื่อนเลยใช่ไหม พี่จะบอกอย่างนี้นะ ถ้าเรามีเพื่อนอย่างนี้นะเราไปจีบสาวคนเดียวดีกว่าเราไม่มีเพื่อนดีกว่า ถ้าเพื่อนเราแม่งเป็นใน5แบบเนี่ยอย่าไปมีเลย
อืม
ถ้าจะมีก็มีคบเพื่อนดีๆที่มันสนับสนุนเราที่มันดีใจเวลาเห็นเราประสบความสำเร็จ
หรืออย่างนี้ก็ได้วิธีการอีกวิธีหนึ่งก็คือมาเสพเราเนี่ยเป็น red pill จริงๆยิ่งเสพเราบ่อยๆก็จะยิ่งแบบได้เขาเรียกอะไรอยู่ในบรรยากาศของสิ่งแวดล้อมเหมือนที่เขาว่าเราจะอยู่เราจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เราเลือกอยู่
อืม ใช่ ใช่ อืม
คุณใกล้ชิดกับเราได้เสมอคุณเปิด YouTube ฟังเราได้เรื่อยๆฟังบ่อยๆยิ่งดี
ใช่
มันมีคนในกลุ่มแชทเราอ่ะ
อืม
เขา เปลี่ยนตัวเองปีหนึ่ง
อืม
จาก blue pill เลยจนตอนนี้เขาโหเขาเข้าใจ
อ๋ออ่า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 ฮะ
นั่นน่ะ จนตอนนี้ผลลัพธ์เขาเปลี่ยนนะผมก็อยากให้พวกคุณเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับก็ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปใน Open Chat กลุ่ม Line Open Chat เดี๋ยวจะขึ้น QR Code ให้นะครับในกลุ่ม Line Open Chat เนี่ยมันจะมี ข้อมูลที่มันลึกกว่านี้นะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถพูดใน
ใช่
YouTube ได้เพราะ YouTube เป็น Blue Pill นะครับ ก็ สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อน
ครับ
นะครับก็สรุปกันแค่นี้แต่สรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะผู้ ก็คืออย่าไปคบผู้ชายที่เป็น Blue Pill
บูพิว
นะครับทำให้เรา Blue Pill ตามผู้ชาย Black Pill ก็อย่าไปคบ ผู้ชายที่มีทัศนคติลบต่อทุกสิ่งผู้ชายที่มีข้อแก้ตัวเยอะข้ออ้างเยอะแล้วก็พวกที่มันด้อยค่าเรา
toxic อืม
นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็สรุปกันไว้ ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ครับ
EP นี้ ก็ การ์ตูนแอปพูนะครับขอไปก่อน
ครับ
นะครับจงเป็นผู้ชายที่ดีนะครับแต่ว่าอย่าเป็น
Nice guy
Nice guy นะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าครับ
ครับสวัสดีครับ